ปิน ศูนย์จุดห้า นำทัพโดยคุณแม่นกน้อยอุไรพร ฝนธนสุนทร แม่จักรจันทร์ดาวไพร แป้งณัฐธิดา อาวุธิพัฒน์ แม่อ่อนแสงอรุณบุญยู ย่าวิสุพิตตา ไหมพรมอุดมพร น้ำพุสารวัน น้ำอ้อยเสียงอีสาน ตั้มร้อยเกิน น้องเบสกาลุน ชัดชนเสียงอีสาน มาร์คเสียงอีสาน พายเสียงอีสาน ข้าวจี่เสียงอีสาน ฟิล์มน้อยเสียงอีสาน เบนซ์เสียงอีสาน เที่ยวเสียงอีสาน รุ้งตะวันเสียงอีสาน น้องน้ำตาลวราพร และทีมตลกที่จะมาสร้างเสียงหัวเราะ ดาวตลกในตำนานปอยฝ้ายมาลัยพร คุณพ่อชาลีฮอลิเดย์ ชอปเปอร์เจษฎากร เกมจิรากร ส้มโอโลเดียว สาวโมแต้แวด และศิลปินหน้าใหม่ ฟีนิกซ์เสียงอีสานซีซั่นหนึ่ง น้องต้ากรกฎ แอนนาพิชยากร ฟิล์มฐานิต โยปริญญา น้ำพึ่งฉัตรฤดี เต้เกียรติพงษ์ แอนแลมหทัยรัตน์ อาร์ตอภิชัย แมนนี่วิชากร เอมิรันตี เนทกนกพิช พิซซ่าทิศนุ เมพัทธิลา แอนมาลิสา มีมี่กอบกิส กัสกัสทเมธ แพรวาสุพิศลา เจเล่อาทิวัฒน์ จอเล็กเมธีชัย และศิลปินสุดเซอร์ไพรส์ในฤดูกาลนี้ อาจารย์เอจักรพัฒน์